Ultramarines ของ Primarch Roboute Guilliman จะมีวัฒนธรรมอยู่อย่างหนึ่งครับ คือนอกจากจะฝึกรบแบบทหารทั่วไป Space Marine พวกนี้ยังต้องเขียนหนังสือด้วยครับทำวิจัยบ้างเขียนทฤษฎีต่างๆบ้าง ไม่ว่าจะในแง่ของปรัชญาลามไปจนถึงรูปแบบยุทธวิธีการรบ ย้อนกลับไปช่วงก่อน Horus Heresy สมัยยังไม่มี Primarch ทรยศ พวกเทคนิคการรบจุดอ่อนจุดแข็งของฝ่ายตรงข้าม ที่พวก Ultramarines พากันเขียนขึ้นมาก็เลยมีแต่ของซีนอตแต่ทว่าในช่วงเวลานั้นมี Ultramarines สมองใสตนหนึ่ง ได้ค้นคว้าคิดค้นยุทธวิธี เพื่อรับมือกับ Space Marine ด้วยกัน Astartes Ultramarine ตนนั้นมีนามว่า Aeonid Thiel และในคลิปนี้คนรักแมวจะมาเล่าถึง Aeonid Thiel จ่าหมวกแดงร้อนแรงดังไฟเออร์แห่ง Ultramarines ในจักรวาล Warhammer 40k ให้ฟังครับ สคริปต์ชิ้นนี้เขียนโดยคุณเบสคาแอดมิน writer ทีมงานช่องคนดีคือคนรักแมวนะครับ กดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องคนดีคือคนรักแมวด้วยนะครับ กด pause เพื่อสแกน หรือโอนตรงเพื่อสนับสนุน ไม่ทันยังไงใต้ description มี ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนคนดีคือคนรักแมวนะครับ Aeonid Thiel สมัยนั้นคือยศจ่านะครับ ตอนที่ Thiel ส่งวิธีฆ่า Space Marine ให้ผู้บังคับบัญชาดู คือในช่วงระหว่างภารกิจที่ War Master Horus สั่งให้ Primarch Roboute Guilliman นำทัพ Ultramarines ทั้งหมด Legion แห่กันไปที่ดาวคาว โดยอ้างว่าพวก Ork กำลังจะวากครั้งใหญ่ที่นั่น และพอไปถึงดาวคาวแล้วกำลังเสริมจาก Word Bearers Space Marine Legion ของ Primarch Lorgar จะมาสมทบจ่า Thiel ส่งงานตอนกองยานของ Ultramarines มาถึงน่านฟ้าของดาวคาวนี่แหละครับแล้วพอหัวหน้าอ่านดูแล้วพบว่ามันเป็นวิธีสู้กับ Space Marine ด้วยกัน หัวหน้าถึงกับอุทานไซมึงทำพันนี้เย็ดแม้หัวดอก่อนจะพ่นสีหมวกของจ่า Thiel ด้วยสีแดงเพื่อคาดโทษ พร้อมส่งตัวไปที่ยาน Macragge's Honour ยานลำนั้นนี่คือยานแม่นะครับ พวกยศใหญ่ๆรวมถึง Primarch ก็จะอยู่ที่ยานลำนั้น คือจ่า Thiel โดนหัวหน้าส่งตัวไปให้ Chapter Master ปรับทัศนคตินั่นแหละครับ พอขึ้นยาน Macragge's Honour เรียบร้อยจ่า Thiel ก็ยืนรออยู่ในห้องห้องหนึ่งแต่ไม่เห็นมีใครมาสักทีผ่านไป3ชั่วโมงคนงานมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งก็เข้าห้องมาแล้วบอกจ่า Thiel ว่ารอแป๊บหนึ่งนะนายท่านเดี๋ยวสักพักท่าน Primarch จะมาแล้ว Thiel ได้ยินถึงกับช็อกถามกลับไปรอบหนึ่งเมื่อกี้มึงแหลงอะไรนะไม่ใช่ Chapter Master เหรอคนงานก็ย้ำ Primarch นายท่าน Primarch ชัดไหมซึ่งห้องที่จ่า Thiel ยืนรอมา3ชั่วโมงเนี่ยมันมีคอลเลกชันอาวุธต่างๆตั้งโชว์อยู่ครับซึ่งแต่ละอันก็ไฮโซดูมีคลาสทั้งนั้นพวกยศตอกต่อยยศจ่าผู้น้อยเนี่ยไม่มีทางได้ใช้และจ่า Thiel แม่งก็มือบอนหยิบดาบมา2เล่มแล้วเอามารำแก้เซ็งระหว่างรอแต่ Primarch แม่งก็ไม่มาสักทีครับจ่า Thiel ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยนอนแรกๆก็เอนหลังเฉยๆสักพักแม่งจะหลับจริง ซึ่งช่วงที่จ่า TL กำลังนอนไม่รู้เรื่องส้นตีนอะไรอยู่เนี่ย พวกนักบวช cyberpunk Mechanicus ประจำยานก็ตรวจพบไวรัสคอมพิวเตอร์ และพอสืบไปสืบมาก็พบว่าไอ้ไวรัสตัวนี้มันมาจากยานของฝั่ง Word Bearer ที่เพิ่งจะมาถึง นักบวช cyberpunk ก็ฟ้อง Primarch Roboute Guilliman Primarch Roboute Guilliman ก็โทรไปหา Primarch ลอก้าแต่ลอก้าปฏิเสธครับ แถมยังบอกว่าอาตมาตั้งใจมาช่วยตามกิจนิมนต์ของโยมพี่ฮอรัสนี่โยมพี่บ่าวยังไม่จบกับอาตมาอีกใช่ไหมคือลอก้าไม่ชอบขี้หน้า Roboute Guilliman ตั้งแต่ตอนที่จักรพรรดิสั่งให้ Ultramarines ไปถล่มดาวโมนาเคีย ดาวศาสนาตัวอย่างที่ลอก้าแสนภูมิใจแล้วครับแล้วลอก้าก็วางสาย ต่อมา Primarch Roboute Guilliman ก็เดินเข้ามาในห้องที่ TL นอนอยู่พอเสียงประตูเปิดดังแกรก TL ก็สะดุ้ง Primarch Roboute Guilliman เหลือบไปดูคอลเลกชันอาวุธ ก็สังเกตเห็นได้ว่ามันมีร่องรอยการถูกใช้งาน ความสามารถในการสังเกตของ Primarch นี่สุดยอดมากเลยนะครับ สุดยอดถึงขนาดมีรอยหรือขยับไปจากเดิมไม่ถึง 1 มิลก็รู้แล้ว หยิบท่าไหนหยิบนานเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร TL Primarch Roboute Guilliman บอกไม่มีข้อมูลอะไรที่ไร้ประโยชน์ พร้อมกับบ่นท่าทีของ Primarch ลอก้าให้ TL ฟัง สรุป Primarch Roboute Guilliman ไม่ได้มาเทศนาแต่มาหาเพื่อนคุยเฉยๆครับ ตัดมาที่นักบวช cyberpunk ประจำยาน เมื่อ Primarch ลอก้าปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่ได้ส่งไวรัสมา พวกนักบวชมันก็ขุดต่อครับ แล้วพบว่าไอไวรัสเจ้าปัญหาตัวนี้มันปนเปื้อนพลังงาน warp แต่ไม่ทันได้โทรฟ้อง Primarch กองยานของ Word Bearer Space Marine Legion ก็เปิดฉากยิง และการถูกหลอยยิงแบบไม่ทันตั้งตัวก็ทำให้ Ultramarines ตายห่านทันทีกว่า 100,000 ตน สถานการณ์ตอนนั้น Ultramarines เสียเปรียบฝั่ง Word Bearer ถึง 8-1 เลยครับแต่แค่ยิงมันยังไม่พอครับ Word Bearer Chaos Space Marine ก็สวดมนต์ summon พวก demon ลูกกระจอกเข้ามาบุกในตัวยาน และ Space Marine ทุกตนที่อยู่ในยาน Macragge's Honour รวมถึงจ่า TL ก็ต้องออกมารับมือ และจ่า TL ก็สังเกตได้ว่าพวก demon จากมิติ Warp ที่ทางฝั่งหลวงพ่อ summon มาแม่งไม่เก่งการตีระยะประชิด แถมแพ้ไฟอีกต่างหากจ่า TL ก็เลยวิ่งไปหยิบดาบคู่เล่มเดิมที่เคยหยิบมาเล่นก่อนหน้านี้ออกมาใช้และตะลุยฝ่าดง demon บุกเดี่ยวขึ้นไปยังหอบังคับการของยาน Macragge's Honour จนสามารถช่วยชีวิต Chapter Master Marius Gage ให้รอดตายจาก demon ได้อย่างหวุดหวิดจ่า TL บอกหัวหน้า Marius Gage ว่าเป็นไงไอสัตว์ทำตาม codex อยู่นั่นแหละ โดนพวกหัวโล้นเย็ดมงตายห่านเป็นแสนแล้วนี่ วิธีการรบที่เราใช้ Word Bearer แม่งอ่านเป็นนิทานก่อนนอนทุกวันเลยมั้งแต่ว่า แล้วก็พูดต่ออีกว่าพี่เบา มึงอย่าทำตามแผนเลยงั้น และจ่า TL ก็เสนอกลยุทธ์แบบด้นสด Chapter Master Marius Gage ยืนคิดแป๊บหนึ่งแล้วก็บอกเห็นด้วย แล้วก็สั่งจ่า TL ให้นำกลุ่ม Space Marine บางส่วนตั้งเป็นทีมเฉพาะกิจ ไปยังคลังอาวุธส่วนตัวของ Primarch Roboute Guilliman ก่อนจะบอกมึงชอบอันไหนมึงหยิบมาใช้ได้เลย และทีมเฉพาะกิจของจ่า TL ก็จัดให้ครับ อยากใช้ของระดับ Primarch มานานแล้ว จนสุดท้ายก็สามารถขับไล่ Demon ออกจากยาน Macragge's Honour ได้สำเร็จ เหตุการณ์นี้นี่คือขนานกันกับตอนที่ Primarch Roboute Guilliman ถอดหมวกและว่ายอวกาศนะครับ หลังจากควบคุมสถานการณ์ได้ระดับหนึ่ง ฝั่ง Ultramarines ก็กลับมารวมพลและแลกเปลี่ยนข้อมูลกันทำให้รู้ว่าตอนนี้พวก Chaos Space Marine Word Bearer ที่นำโดยกอเฟรอนพ่อเลี้ยงของ Primarch ลอกาได้ยึดระบบป้องกันดวงดาวของดาวคาวไปแล้ว Ultramarines ก็เลยฟอร์มทีม Space Marine ที่เหลืออยู่ ออกเป็นทีมละ 50 ตนเพื่อลงไปบุกยึดดาวกลับคืนมา Primarch Roboute Guilliman สั่งให้ Space Marine ระดับหัวหน้าทุกตนต้องทาหมวกเป็นสีแดง เพื่อความง่ายในการแยกแยะว่าจะต้องไปรายงานใคร หรือทำตามคำสั่งใคร จนสุดท้าย Ultramarines ก็ยึดระบบป้องกันดาวคืนมาได้ และพอยึดปืนใหญ่มาสำเร็จก็ใช้มันยิงถล่ม Word Bearer Chaos Space Marine จนล่าถอยไป หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ Primarch Roboute Guilliman ก็เลยประกาศว่า ต่อไปนี้หมวกสีแดงไม่ใช่สัญลักษณ์แห่งความอับอายอีกต่อไป แต่เป็นสีของวีรชน เป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศ ต่อไปนี้ Space Marine ยศ Sergeant หรือจ่าใน Ultramarines ทุกตนจะต้องทาหมวกเป็นสีแดง เพื่อเป็นการแสดงถึงประสบการณ์และความสามารถในการเป็นผู้นำและวัฒนธรรมหัวหน้าหมวกแดงอันนี้ก็ได้เผยแพร่ไปยัง chapter อื่นจนถึงปัจจุบัน กลับมาที่ Aeonid Thiel ภายหลังเขาได้เลื่อนขั้นเป็นกัปตันของ Ultramarine Company ที่2 company นี้นี่แม่งบทเยอะจังวะ ในเกมก็ company ที่ 2 ใช่ไหม และต่อมาในปีที่ 121 ในสหัสวรรษที่ 31 ช่วงนั้นคือสมรภูมิดาวเทอร่าจบลงแล้วนะครับ ฮอรัสตายห่านจักรพรรดิเป็นง่อยนั่งอยู่บนบัลลังก์และฝั่งทรยศก็แตกกระเจิงไปคนละทิศละทาง ซึ่งช่วงนี้คือช่วงที่ฝั่งจักรวรรดิเริ่มกวาดล้างฝั่งทรยศที่ยังเหลืออยู่ ในสมรภูมิดาวเทสลาหัวหน้า Aeonid Thiel ก็เป็นหนึ่งในกองกำลังติดตาม Primarch Roboute Guilliman บุกขึ้นไปยังยานของขุนศึกพันเจ Daemon Primarch Fulgrim แห่ง Emperor Children Chaos Space Marine จังหวะที่ Primarch Roboute Guilliman โดนปาดคอนอนพงาบพงาบและ Daemon Primarch Fulgrim กำลังจะซ้ำก็เป็นหัวหน้า TL นี่แหละครับเข้าไปขวางและ teleport ร่างของ Primarch Roboute Guilliman เข้าเครื่อง Stasis จนสำเร็จและหัวหน้า TL ก็ได้หายสาบสูญไปในเหตุการณ์ครั้งนี้เหลือไว้เพียงหมวกสีแดงให้ดูต่างหน้า ปัจจุบันในเกมสหัสวรรษที่ 42 Primarch Roboute Guilliman ที่ฟื้นคืนชีพกลับมาก็ยังคงคิดถึงหัวหน้า TL อยู่เสมอครับเพราะเขาเป็นคนเดียวที่กล้าโต้เถียงกับ Primarch อย่างตรงไปตรงมาส่วนหมวกแดงของหัวหน้า TL ปัจจุบันเป็นหนึ่งในวัตถุโบราณอันล้ำค่าของ Ultramarines และถูกเรียกว่า Helmet of Censure ซึ่งภายในหมวกใบนี้ก็มีบันทึกข้อมูลยุทธวิธีการต่อสู้กับ Space Marine ด้วยกันที่ได้รับการยอมรับว่าไม่มีบันทึกฉบับไหนที่จะครอบคลุมและมีประสิทธิภาพเท่ากับบันทึกของหัวหน้า Aeonid Thiel อีกแล้ว